เฮ้ยโอ้ย โอ้ยยังดิ้นอยู่เลยเป็นเพราะมือป๊าดิ้นนะ <laughs> มาอีกแล้ว อุ้ยโอ้ตะกี้เราเจองูนี่เจอตุ๊กแก นี่เรามาให้อยู่ด้วยกันก่อนตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
BM and Porsche
โหดูพี่เบมมาจะมาพายเรือคายักแล้วครับ <laughs> พายเรือบนบกนะ อันนี้ตอนนี้ลมมันแรงแล้วครับพายไม่ได้แล้วคลื่นมันเริ่มแรงแล้ว นี่อันนี้ของโรงแรมนะเขาให้เราเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นแนะนำเล่นตอนเช้าๆนะลมมันจะไม่ค่อยแรงน้ำจะนิ่งครับ พี่เบมพายไปเลย <laughs> ไหนพายอยู่บนบก โอ้โหพี่เบม นี่แบบเรือเดี่ยวแล้วนะ นี่เรือเขามีหลายลำมากเลยนะครับ มีหลายแบบด้วยนั่งเดี่ยวนั่งสองคนถ้าเป็นแบบนี้จะนั่งสามคนเลยนะ นี่ มาพี่เบมมาดูเรือตรงนี้ดีกว่า นี่อันนี้เป็นแบบยืนพายนะเป็นบอร์ดแบบยืนพายนะครับ
ว้าว
โอ้ มีหลายลำมาก นี่อันนี้เรือยาวนั่งสามคน เฮ้ย พี่เบมตรงนู้นป๊าเห็นอะไรอ่ะ ดูดิ ตุมตุม
แล้ว
เฮ้ย โอ้โหตุ๊กแกตัวเบ้อเร่ออีกแล้วครับ โอ้โหมาอยู่บนเรือ โฮชี่อุ้ยระวังเขากัดนะ แล้วทำไมเขามาอยู่ตรงเรือริมชายหาดอย่างนี้เนี่ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเราไปปล่อยดีกว่าครับ
ค่ะเล่น
เอาไปปล่อยดีกว่าไหม โหนี่เรามาขุดทรายกันต่ออีกแล้วเหรอครับ
จะบางทรายไปขายแล้วเนี่ย
และเมื่อช่วงเช้าพี่เบมเอาตุ๊กแกที่เจอบนเรือไปปล่อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ไปปล่อยที่ใต้ต้นไม้แล้วจ้า
โอ้โหแล้วนี่มามะบรรทุกทรายอีกแล้วครับ ทำไมเราไม่เอารถแบ็คโฮมาตักทรายครับเนี่ย
ลืมเนาะ
รถแบ็คโฮแล้วก็มี
เนาะ
เดี๋ยวกลับไปคราวหน้าต้องเอารถแบ็คโฮใส่ถุงไว้เลย
ขนทรายไปก่อนดู
<laughs> มาขนมาเลยครับ
ร่อนเหมือนคนเท่ละ
นี่พี่เบมร่อนบ้าง ปกติจะมีแต่น้องปอเช่ร่อนนะทราย มาขุดต่อขุดต่อโอ้โห ร่อนแล้วเอาไปไหนครับมันก็ลงพื้นหมดเลยครับพี่เบม
ไม่หมายถึงจะมาเอาแค่นี้ อ๋อจะเอาเศษ
นี่ลองหยิบทรายขึ้นมาจะได้เศษอะไรขึ้นมาหรือเปล่ามีเปลือกหอยมีอะไรหรือเปล่า อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรครับเนี่ยอะไร เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ งูเหลือมทองเลยเนี่ย โอ้โหเมื่อเช้าเจอตุ๊กแกตอนนี้เจองูเหลือมทองเลยครับ ตายยังตายยัง ตายยัง
ยังไม่ตาย
อุ้ยเขายังดิ้นอยู่เลยเป็นเพราะมือป๊าดิ้นนะ โอ้โหตายพอดีอะครับปอเช่อย่างเงี้ย
มันยังไม่ตาย
นี่เดี๋ยวเราต้องเอาไปปล่อยอีกแล้วไปปล่อยที่เดียวกับตุ๊กแกเลยไหม เขาจะได้ไปกินตุ๊กแก
ใช่เหรอ
มาขุดกันต่อขุดกันต่อ โอ
ที่จะเจอส้มบัติอะไรหรือเปล่าเพื่อเจอทองเจอเพชรอะไรอย่างเงี้ยมีเปล่า
ขุดชายหาดหาสมบัติ
หาสมบัติดูดิ มีทองมีเพชรหรือเปล่า
ขุดต่อไปเรื่อยๆเผื่อจะเจอทองคำของจริงเนี่ยตะกี้ป๊าป๊าเห็นคนเขา ใช้เครื่องสแกนหาโลหะด้วยนะ
ใช่แต่กี้หมาก็ถามแล้วมาหาอะไรเขาบอกหาโลหะทีนี้บอกว่าจะหาฝากระป๋องเหรอบอกไม่ใช่
หาอะไร แล้วหาอะไรครับ
หาพวกเป็นพวกเหล็กหรือพวกทองคำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีเหรอ
เขาบอกว่ามีนะ
โอ้จริงเหรอครับ
ใช่
อุ้ยงั้นเราไปหาขุดกันไหม
แล้วเรามีเครื่องไหมครับ
จะมีเครื่องไหม
เครื่องจับโลหะสัญญาณโลหะนะ
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ดูสิ
โอ้นี่หินครับ
หิน
พวกหิน เนี่ยจะมีพวกเปลือกหอยด้วย นี่ มีอะไรไหมครับ
มีอะไรอีกไหมคะ เผื่อเจอทองคำ
ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ
เจอสร้อยทองแหวนเพชรอะไรอย่างเงี้ย
เจอแต่หินกับไอเปลือกหอย
มีไหม
อุ้ย
อะไร
มือป๊าป๊าโดนอะไรอ่ะ
ว้าวอะไรเนี่ยเฮ้ย
มาอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้โหมาอยู่ในทรายได้ไงอะตุ๊กแก เบลลี่
บิลลี่
เขามาได้ไงอะเบลลี่
ใช่ตุ๊กแกไหมคะ
ดูดิโอ้โห
เป็ดเหรอคะหนูก็จะเป็ดมาเหรอลูกโอ้
ตะกี้เราเจองูนี่เจอตุ๊กแก นี่เรามาให้อยู่ด้วยกันก่อนตึ๊กตึ๊กตึ๊ก โอ้เป็นไงเจ้างูกับตุ๊กแก โอ้ยสงสัยเราต้องเอาไปปล่อยทั้งคู่เลยนะดูปอเช่เอางูมาจับเล่นแล้วครับ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะเอา งูกับตุ๊กแกไปปล่อยอีกนะครับ โอ้นี่ท้องฟ้าสวยมากอีกแล้วครับวันนี้ เย็นแล้วนะไปพี่เบมเอาไปปล่อยดีกว่าเมื่อเช้าพี่เบมเอาไปปล่อยตรงไหนจำได้เปล่าไม่รู้
ยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่
ยังอยู่ อุ้ยเขายังอยู่นะของตัวเมื่อเช้าที่อยู่บนเรือ เอามาไว้คู่กันนะเขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้นะแล้วเอางูไว้ด้วยกันเหรอ
เอางูให้กิน ให้งูกิน
อุ้ยเราต้องเอาวางคนละที่ดี เขาจะได้ไม่กัดกัน ให้เขาปล่อยไปครับ